สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องจำบอยรถบ้านอีกแล้วเช่นเคยนะคะ ลูกค้าถ้าถามว่ารถที่บอยรถบ้านตัวไหนขายดีนะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะ ทั้งราคาเรทผ่อนแล้วก็โฉมของเขาต้องให้คันนี้เลยนะคะ Toyota Vios ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ตัว J ปี สองพันสิบห้า ค่ะ ลูกค้าเลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สีเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากสักนิดหนึ่งนะคะ แต่ที่สำคัญเลยบอยรถบ้านมีให้เลือกแล้วครบทุกสีนะคะ ลูกค้าไม่ว่าลูกค้าจะหาสีไหนอยู่นะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะ ลูกค้าด้านหน้าตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ ลูกค้ากระจังหน้าตัดด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวถังสีเทาดำนะคะ ดูสปอร์ตมากๆเลยนะสำหรับคันนี้ค่ะถัดไปในส่วนของด้านข้างเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อกระทะแบบมีฝาครอบมาให้นะคะ แล้วก็ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ คันนี้เป็นยางปี สองพันยี่สิบ สภาพยังพร้อมใช้งานอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้ แต่ถ้าสมมติว่ารถนะที่ยางไม่พร้อมเนี่ยคือเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ ที่บอยรถบ้านเนี่ยใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะคะ ถัดมาค่ะลูกค้าไฟเลี้ยวจะอยู่ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ ลูกค้าดีไซน์สีค่อนข้างสวยแล้วที่สำคัญนะคะ คันนี้ได้ทำการตรวจ Crew Inspection แล้วเรียบร้อยนะคะ สามร้อยสี่สิบสี่ จุดสำคัญรอบตัวรถคันนี้คือได้รับการันตีแล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ไฟหลังค่อนข้างสวยแล้วก็ดูสปอร์ตมากๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะเดี๋ยวน้องจำพาไปชมนะคะ ในส่วนของช่องเก็บสัมภาระแต่ก่อนจะไปดูนี่ด้านหลังนะคะ ให้เซ็นเซอร์กะระยะมาให้กันเลยถึง สอง จุดนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะถอยหลังแล้วชนนะลูกค้าตัวนี้มีเซ็นเซอร์มาให้แล้วนะคะ น็อตค่ะลูกค้าทั้งสองด้านไม่มีขยับเลยนะ นี่คือรถปี สองพันสิบห้า ที่ทางบอยรถบ้านเราได้คัดเลือกแล้วเรียบร้อยนะคะลูกค้าด้านหลังค่ะกว้างขวางมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่บรรทุกในส่วนของเรื่องอ่าสิ่งของที่มีกลิ่นเนี่ยไม่ไปรบกวนกับห้องผู้โดยสารแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบเลยนะคะ แล้วก็ยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะสำหรับคันนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆเลย เดี๋ยวจำพาไปชมนะคะว่าตัวนี้นะคะมีระบบออปชันอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด สามร้อยสี่สิบสี่ จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย
เข้ามาในส่วนของด้านในแล้วเรียบร้อยนะคะ เลขไมล์จะอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตรนะคะ ถือว่าใช้งานค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะสำหรับคันนี้จะคุมโทนด้วยคอนโซลสีดำสวยๆเลยนะคะ เงาๆเลยนะลูกค้าในส่วนของระบบออปชันนะคะ เครื่องเล่นฟังก์ชันความบันเทิงให้มาแบบครบครันนะคะแอร์เป็นแบบ manual นะคะ แล้วก็คันนี้เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ถัดมาในส่วนของเบาะค่ะลูกค้าตัวนี้นะคะ จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ แล้วก็ จะมีลวดลายในส่วนของตรงกลางนะคะ สวยๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ผู้โดยสารด้านหลังนะคะนั่งสบายแน่นอนเพราะว่าพื้นที่ใช้สอยด้านหลังค่อนข้างที่จะกว้างนะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวซีดานนะคะลูกค้าเบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวต้องจำพาไปชมในส่วนของ ห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะว่าห้องเครื่องคันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะลูกค้ารับประกันเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อคัสซีคัดก่อเร่งใหม่แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ค่ะห้องเครื่องสวยๆเลยนะคะลูกค้าน็อตทั้งสองด้านนะคะไม่มีขยับเลยลูกค้าตัวนี้จำจะต้องแจ้งก่อนนะว่าไม่มีแผ่นกันความร้อนให้นะคะแต่ถ้าลูกค้าอยากได้ request มาเลยนะจ๊ะห้องเครื่องสวยๆเลยค่ะลูกค้ารอยสีเม็ดอาร์คยังอยู่ครบเลยนะแล้วแต่จริงๆแล้วอ่ะต้องมีอะไรบางตัวที่ต้องเปลี่ยนไปบ้างตามกาลเวลาของเขานะคะแต่สภาพยังคงสวยเหมือนเดิมเลยนะสำหรับคันนี้นะคะและที่สำคัญนะคะด้วยราคาแล้วเรทผ่อนคันนี้นะคะในส่วนของราคาจะอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเรทผ่อนสบายๆออกรถศูนย์บาทคันนี้ผ่อนเพียงแค่เริ่มต้น หกพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะอยากจะเข้ามาชมรถตัวจริงก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้นะคะหรือว่าจะมาดูรถสวยๆได้ที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีเลยนะคะหรือว่าจะ walk in ของเราไปได้ทั้งหมดสี่สาขาเลยนะคะมีเพชรบุรีชะอำหัวหินแล้วก็ราชบุรีนะคะหรือจะติดต่อช่องทางออนไลน์ของเรานะคะลูกค้ามีทั้งหมดห้าเพจนะคะจะมีเพจสำนักงานใหญ่เพจเพชรบุรีชะอำหัวหินแล้วก็ราชบุรีนะคะและที่พลาดไม่ได้เลยนะคะที่ช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีอัปเดตรถสวยๆเข้าใหม่ทุกวันเลยนะคะสำหรับวันนี้จำและก็เจ้า Toyota Vios คันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ